กำ
กี่โมงวะเนี่ย
ตื่นทำงานเร็วไป
อะไรวะเฮียนอน ไข่วะ ไม่
ไปอาบน้ำ
ไปไหนกัน ไม่รู้ไปกูนอนแล้วกูนอนไอ้เหี้ย
โอ้ยไปด้วยกันแหละ
เออ อะไรวะกี่โมงแล้วเนี่ย
2 โมงแล้ว
เฮ้ย
ตื่นมาก็เดินเข้าห้องน้ำจะล้างหน้าเวลาตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 8:13 กูก็เสือกซุ่มซ่ามงุนงานชิบหายเดินเข้าห้องน้ำจะแปรงฟันซะหน่อยอาจารย์ไปหยิบเอาโฟมล้างหน้ามาบีบใส่แปรงสีฟันแปรงเข้าไปแล้วก็เพิ่งรู้สึกตัวกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นมันไม่คุ้นแต่พอแปรงไปแล้วมันก็รู้สึกดีเพราะว่าฟันมันเรียบมันขาวมันใสมันปิ๊งดีเหมือนกับหน้าที่ล้างมาใหม่ๆกูก็เดินออกมาจากห้องน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็เริ่มไปแต่งตัวแล้วปลุกตะกำตากำก็มาทำอะไรเขาก็นั่งทำเพลงวันวันไม่คิดจะไปไหนเขาจะนั่งทำเพลงกูก็เลยขึ้นเคงชวนเขาไปเดินเล่นที่เซ็นทรัลชิดลมแถวนั้นมันหรูมีหญิงก็เยอะหญิงหน้าตาดีขาขาวขาวขาวหมวยหมวยที่กูต้องการอยากจะเอาควยจิ้มในรูให้หญิงเขาได้เห็นให้หญิงมันได้รู้ว่าควยของกูจะแม่งโคตรพยางเข้าไปในรูแล้วโคตรจะมันก็เลยชวนกำออกไปกำอาบน้ำเสร็จก็ออกไปสตาร์ทรถรถก็เสือกไม่ติดแล้วแม่งก็เซ็งชิบหายก็โทรเรียกช่างมาซ่อม
ดูอะไรกูเนี่ย เอ้า เฮ้ยน้อง ซ่อมที่นี่ไม่หรอกเครื่องมือพี่ไม่ครบว่ะสงสัยมึงต้องเข็นไปที่อู่แล้วว่ะ เอ้า
ซวยชิบหายแล้วกูจะทำยังไงก็มีกันอยู่สองคนจะเข็นไปได้ยังไงมึงไม่คิดหรือไงฮะไอ้ไฟถ้ากูเข็นไปเนี่ยกูก็อายเขาชิบหายเลยขับรถเก๋งแอคคอร์ดคันใหญ่แต่สึกมานั่งเข็นกันโหยทำได้ยังไงเหลือไปเห็นคนหน้าร้านป้าเพนนั่งอยู่นั่นไง5คนนั่งอยู่ก็มีตังอยู่50ก็เลยเดินเข้าไปถามพี่ครับเข็นรถให้หน่อยผมมีตัง50 บาทให้พี่ไปซื้อกระทิงแดงแบ่งกันสัก5คน5ขวดพอดีเลยนะพี่พี่สนใจบ้างไหมพี่เขาบอกไม่สนใจกูก็เลยหันไปทางซ้ายเลยเห็นหน้าเฮียไปเฮ้ยไปช่วยเข็นหน่อยดิ
ตายห่าแล้วกูไม่ช่วยมึงเข็นหรอกกูต้องไปซื้อของให้แม่กูแม่กูฝากซื้อของมามึงไม่กูไม่เข็นให้มึงหรอกไหนๆกูไม่ได้ไปเที่ยวมึงกูไปซื้อของให้แม่กูดีกว่าเออไปเว้ย
ได้เฮียมึงจำไว้สัตว์แม่งรถเสียแค่นี้ช่วยเข็นหน่อยไม่ได้ มึงจำไว้นายไปเฮียกูกลับมานะมึงไม่ตายก็สลบอ่ะ จะตบแม่งให้ แล้วอย่ามาร้องขอชีวิตกูนะไอ้สัตว์ นั่งสักพักนั่งอยู่หน้าร้านเพนนั่งโคตรเซ็งนั่งคนเดียวโคตรจะเซ็งเลยดูนาฬิกาที่ข้อมือข้างขวาปาเข้าไปต้อง5 โมงแล้วนี่นากูก็เลยไม่รู้จะทำอะไรเลยเดินไปที่ประตูรถคันใหญ่เปิดเข้ามาเปิดประตูรถออกมาแล้วก็เอื้อมมือขวาบิดไปที่กุญแจไอ้เหี้ยแม่งซวยชิบหายแม่งพุ่งมาชนร้านยายกูหลาบลูกสาวยายกูหลับกำลังจะจัดของอยู่แม่งกระเด็นเข้ามาในประตูพอดีกูก็เลยปิดประตูก็เลยขับรถออกไปมึงคิดสภาพดูดิไอ้ควายจะเกิดอะไรขึ้นแม่งมันชิบหายขับไปที่ตองสี่ไอ้สัตว์ค่าโรงแรมไม่มีย้อนกลับมาบางเพียงอะล่อแม่งข้างทางอะซัดไป4-5 ยกเอาแม่งเขามันชิบหายหม่ำกระดกหม่ำกระดกโหยหม่ำกันลิ้นกระจายอยากจะบอกพวกมึงจริงๆเลยว่าแม่งเหม็นชิบหายกูไม่รู้จะทำยังไงกูก็เลยซัดเข้าไปพอจะแตกได้โอ้โห เหี้ยโคตรนานเลยสัตว์เอ้ยแม่งมันชิบหายวันนี้แม่งมันชิบหายไม่ต้องไปเซ็นทรัลแล้วอยู่แม่งที่เนี่ยแหละเย็ดแม่งไปอย่างเงี้ยเอาแม่งก็นอนสลบเลือดไหลเต็มเบาะกูก็ยังไม่พอกูก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเย็ดแม่งเข้าไปเอาเย็ดเย็ดเย็ดแม่งเข้าไปเย็ดแม่งเข้าไปเอาไม่ต้องสนใจใครเย็ดอย่างเดียวพอเย็ดเสร็จกระเจียวเหี่ยวกูก็ขับรถกลับคำถามไปไหนมามึงไม่ยอมเข้ามาเรียกกูในบ้านเลยใช่ไหมให้โกมึงไปไหนมาเขาด่ากูเป็นชุดเลยเขาไม่รู้หรอกว่ากูนั้นไปสบายกูนั้นไปกับใครกูไปกับผู้หญิงที่เขาใฝ่ฝันหมายปองอยู่ต้องนานก็ไม่ได้รอแต่กูได้รอเฉยเลย เฮ้ยแม่งสะใจว่ะไอ้สัตว์เอ้ย